แกงหัวปลีกะทิใส่กุ้ง กุ้งตัวโตๆเนื้อเด้งๆ น้ำแกงเข้มข้น นัวกลมกล่อมเผ็ดกำลังพอดี ราดลงไปในข้าวสวยร้อนๆคืออร่อยฟินเวอร์ลำแต๊ลำว่าปะไปเยียะด้วยกัน เริ่มจากซอยหัวปลีให้ได้ชิ้นบางๆประมาณนี้ แล้วก็นำมาแช่น้ำเกลือแล้วก็น้ำมะนาวแล้วไปล้างน้ำให้สะอาดเลย แล้วก็จะมาตั้งกระทะใส่หัวกะทิลงไปตามด้วยพริกแกงคั่ว วันนี้ Kruabaanbiz จะเลือกใช้เป็นพริกแกงคั่วของดีปรีนะคะ เป็นสูตรนี้อร่อยเข้มข้น แล้วก็ไม่ใส่วัตถุกันเสียด้วย คั่วส่วนนี้ให้เขาหอมดีคั่วให้กะทิแตกมันเลยนะคะ พอเราคั่วกะทิจนแตกมันได้ที่ดีแล้วเราก็จะมาใส่กุ้งแห้งลงไปเพิ่มความนัวให้กับน้ำแกงของเรา ตามด้วยหางกะทิแล้วก็น้ำสะอาดค่ะ แล้วเราก็ปรุงรสเลยใส่กะปิ ใส่ผงปรุงรส ใส่น้ำตาลโตนด ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ใส่น้ำปลาแล้วก็เกลือสักเล็กน้อย ปรุงรสแค่นี้ก็อร่อยแซ่บนัวแล้วค่ะ แล้วก็ใส่นางเอกเมนูนี้ของเราคือหัวปลีกดเขาให้จมน้ำแกงเลยนะ เราจะแกงหัวปลีประมาณสัก 6-7 นาทีนะคะ ให้หัวปลีของเรานุ่มแล้วก็สุกดีค่ะ แล้วก็ใส่กุ้งลงไปตามใจชอบเลยวันนี้ Kruabaanbiz จะใช้เป็นกุ้งใหญ่ไซส์จัมโบ้นะคะ เป็นกุ้งขาวนะคะ แกะเปลือกผ่าหลังดึงเส้นออกเราจะเอาหัวไว้นะ น้ำแกงของเราจะได้มีความนัวแล้วก็กลมกล่อมเพราะว่าหัวกุ้งนี่แหละ พอกุ้งของเราเริ่มจะสุกดีแล้วเราก็ใส่ชะอมแล้วก็ต้นหอมลงไป กดผักให้จมน้ำแกงเลยนะ เราจะรอให้เขาสลดแค่แป๊บหนึ่งค่ะ แล้วเราก็จะมาชิมรสชาติตามใจชอบเลย แล้วก็ปิดไฟตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ว้าว สีสันน้ำแกงของเราน่ากินมากๆเลยค่ะ นี่เลยจะได้ความนัวจากหัวกุ้งแล้วก็กุ้งแห้ง น้ำแกงของเราจะมีความเผ็ดกำลังพอดี นัวกลมกล่อม เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูแกงหัวปลีกะทิใส่กุ้งของ Kruabaanbiz มีใครสนใจจะมากินด้วยกันไหม ถ้าใครชอบก็ลองทำตามดูนะ